อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox กันอีกเช่นเคยนะฮะ ก็อยู่กันใน Modpack ที่มีชื่อว่า The Sims RPG กันอีกแล้วใน part ที่ 2 นะฮะ ก็ในคลิปนี้ผมก็ทำการอัด <laughs> เป็นครั้งที่ 2 เพราะว่ารอบแรกคือผมอัดไปแล้วมัน fail ก็คือผมแบบ วิธีการแบบระบบของ mod ของ Minecraft คำอะไรอ่ะ มันงงๆครับผมก็เลยแบบไปศึกษามาดูฮะแล้วก็ผมว่าอัดใหม่กันเลยดีกว่านะ ก็ มันคือไอ้ระบบการแต่งงานนั่นแหละฮะ ก็มันผมก็ทำการแบบ <laughs> ไปหาพวกทรัพยากรมาแล้วฮะพวกแบบพวกทองแบบนี้ฮะ แต่ผมก็ได้แร่นี้มาก็เป็น rose gold ingot นะฮะ ก็มันสามารถทำเป็นแหวนได้นะฮะ เป็นแหวนจาก mod ของ Minecraft Come Alive ได้ฮะ ก็โอเคเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวก่อนนะขอดูนี้ก่อนแล้วกัน วิธีการ craft แหวนโอเคแบบนี้แล้วก็ทำการ craft กันเลยแล้วกันนะฮะ ก็ ต้องล้อมรอบแบบนี้ โอเคได้มาแล้วฮะ craft มาเลย โยนนี่ทิ้งแล้วก็เก็บมา แล้วก็ต่อไปคือเราก็จะทำการให้แหวนแต่งงานเธอแล้วกันนะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยต้องถือแหวนก่อน แล้วก็กดอันแรกฮะ กดคำว่า give นี่เลย แล้วก็มันบอกว่าต้องกดปุ่ม G ด้วยฮะ โอเคแล้วก็ทำการกด G นี่ไง ก็ทำการ <laughs> แต่งงานแล้วเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ แต่ว่าผมจะยังไม่ <laughs> ปั๊มลูกแล้วกันยังฮะ ยังก่อน <laughs> โอเค มันขึ้นอะไร you can turn off อะไรสักอย่างหนึ่ง messenger ต้องไป setting ตั้งค่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ มันต้องตั้งค่าอะไรก็ไม่รู้อีกเนี่ย ขึ้นมาอีกอะ โอเค ช่างก่อนช่างก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็ทำการแต่งงานกับเธอแล้วฮะตอนนี้ แล้วก็ผมว่าทำการ จูบอันนี้ปะเนี่ย ใช่ปะโอเค ใช่ฮะ โอเคทำการจูบกันดิ เพิ่มปะ เอาให้ลด เอ๊ะทำไมมันลดอ่ะ โถเว้ย ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้ลดเฉยเลยอ่ะ นั้นผมว่าคลิปนี้คือไปทำการขุดเหมืองกันดีกว่านะไปหาพวกแร่ต่างๆดีกว่า เพราะว่าผมก็ไปขุดมาแค่หน่อยเดียวนะฮะ มาสิเดี๋ยวทำการ craft ไปชุดเกราะให้ครบเสร็จแล้วกัน เพราะว่า monster ใน mod นี้ก็คือมันตีแรงนะฮะ ตีแรงแบบมากๆเลย โอเคเดี๋ยว craft เป็นหมวกก่อน เฮ้ย <laughs> ทำไมมันกดไม่ได้ปะเนี่ยกดไม่ค่อยติดแล้วฮะ โอเค เอ้ย กด craft ปะดิ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ โอเคมา ได้แล้ว <laughs> โอเคครับผมอาจจะเล่นแบบไม่ค่อยถนัดมือซะหน่อย เพราะว่าเล่นแต่ Roblox นะฮะ <laughs> มาเล่นเกมนี้อีกทีนึงโอ้โห แม่งเอ้ยเล่นยากมาก เพราะว่าผมไม่มีเมาส์กับคีย์บอร์ดไงนะฮะ โอเคมา craft มาเลย pickaxe เหล็กนะฮะ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคนั่นก็ทำการ อันนี้ไม่มีของนะในนี้ เราไปดีกว่าฮะไป กันเลยโอเคแล้วก็ปิดประตูด้วย ปิดไปสิ กดไม่ค่อยโดนที่คนนี้ skin เหมือนลุงตู่แล้ววะ <laughs> มึงเหมือนมากนะหัวเถิกๆหัวล่นๆนะฮะ โอเคไปเดี๋ยวไปที่เหมืองที่ผมเคยไปขุดนะฮะ ซึ่งผมอัดไปแล้วแต่ว่าผมก็ลบคลิปแล้วกันนะมาอัดใหม่นะเพราะว่าเนื่องจากก็คือผมงงกับระบบนั่นแหละระบบของ แต่งงานนะฮะแบบนั่งลองผิดลองถูกไปโคตรนานเลยฮะ โอเคมาผมก็ลงตรงเนี้ยแถวเนี้ย มีวัวตรงนี้นั่นก็ขอเนื้อวัวก่อนแล้วกันนะเฮ้ยตีไม่โดน เก็บมาฮะ ตรงนี้แมงมุมนี่ต้องฆ่าทิ้งเดี๋ยวมันจะมารบกวนตอนที่เราจะออกจากถ้ำถ้าเกิดมันกลางคืนนะ ไม่ drop ใหญ่ด้วย โอเคตรงนี้เลยฮะเป็นรูลงไปเนี่ยเป็นถ้ำใหญ่มากอะตรงนี้นี่ผมเคยมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเอา cobblestone ก่อนแล้วกันนะเอาไว้ต่อตัวขึ้น โอเคขุดไป คลิปนี้ก็สักประมาณ20กว่านาทีแล้วกันนะเพราะว่าคลิปเกม Minecraft นี่ผมจะเล่นประมาณสัก20นาทีนะฮะประมาณนี้แล้วกัน มันกำลังดีเลยฮะคลิป20นาที ดูแบบเพลินๆหรือเปล่า เดี๋ยวขอเอาถ่านหินก่อนนี่ทุบมาให้หมดเลยฮะ vein miner แล้วก็อันนี้ด้วยเอาให้หมดเลยเก็บมาฮะได้เวลโคตรเยอะเวลผม19แล้วตอนนี้ <laughs> เวลเยอะมากเฮ้ยซอมบี้หวัดดีหวัดดีซอมบี้ ซอมบี้นี่ก็พอสู้ได้อยู่นะฮะตอนนี้นี่เลย อันนี้คือผมใส่ชุดเกราะเหล็กครบเซตแต่ว่าดูค่า <laughs> ชุดเกราะ ค่าชุดเกราะแค่4อะนะฮะ เพราะว่ามันเนื่องจากคือมาจาก mod ของ DY เพราะว่า DY RPG นี่คือมันต้องใส่ ชุดของ mod มันอะมันถึงจะเพิ่มค่าเกราะเยอะนะฮะ ตอนนี้คือชุดเกราะเหล็กก็เหมือนกับชุดเกราะหนังอะ <laughs> ก็ไม่ค่อยกันอะไรได้สักเท่าไหร่โอ้ยแตกกระจายนะฮะ pickaxe โอเคหามาเวลมาเก็บเวลมาแล้วก็เก็บถ่านหินด้วยไป ลงไปกันต่อเลยฮะ ผมต้องลงลึกๆกว่านี้ว่ะเนี่ยผมมาเจอที่ spawner ของซอมบี้นะฮะเอาไว้ฟาร์มเวลได้นะแต่ผมก็ทำ spawner ไม่เป็น <laughs> ผมทำไม่เป็นในพวก แบบเนี้ยนะ ผมไม่เคยทำไง โอเคเดี๋ยวถ่านหินก่อน ขุดมาแต่ก่อนต้อง vein miner สินั่นแหละ แล้วก็เก็บมาเลย โอเคไปกันต่อตรงนี้มีอะไรหรือเปล่ามีแร่เจ๋งๆวะเนี่ยแถวนี้ฮะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นลาวาเนี่ยผมมาแล้วฮะลาวาตรงนี้โอเคนั้นก็ถอยกลับไปก่อน มันต้องมีชั้นล่างดิ ผมจะขุดลงไปแล้วกันเอ้ยนี่ตรงนี้นี่หว่าผมลืม <laughs> ผมเคยขุดเอาไว้อยู่โอเคฮะ แล้วก็ขอเอาเป็น cobblestone สักเล็กน้อยแล้วกันนะ โอเคลงไปอีกฮะ ตรงนี้ผมขุดมาแล้วแล้วก็ มันจะมีทางแยกอีกเยอะที่ผมไม่เคยไปนะฮะ ตรงนี้ผมมาขุดไอ้พวกแร่พวกทองไอ้แร่ rose gold นะฮะ แต่ว่าผมยังไม่เจอทองเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะหาทองแป๊บนึงฮะ อันนี้ถ่านหินเอามาก่อน สักเล็กน้อยแล้วกัน ตรงนี้มืดตึ๊บเลยว่ะต้องเตรียมเป็น torch ก่อนนะฮะต้อง craft เป็น torch แป๊บหนึ่ง เอามา craft มันเลยเอ้ยเดี๋ยวกันนะเก็บถ่านหินมา แล้วก็ torch อยู่นี่ มาฮะตรงนี้เอ้ยมีเป็นเหล็กว่ะ โอเคขุดมาเลยฮะทุบมาขุดได้เยอะอยู่เหล็ก แต่ว่าเหล็กมันก็ไม่ค่อยจำเป็นอ่ะเพราะว่าเหล็ก <laughs> มันกระจอกเกินไป โอเคตัวนี้ก็เป็นเหล็กอีกฮะเราไม่เอาแล้วกันเราค่อยแบบค่อยมาขุดที่หลังแล้วกันนะค่อยแบบขุดขากลับแล้วกันไอ้ตรงด้านบนอ่ะอันนี้ขุดมาเก็บมาเลยฮะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยอ่ะ แล้วก็ขุดให้หมดเลยก่อนแล้วกันนะตรงนี้เดี๋ยวผมลืม นี่เก็บแล้วก็ทุบตรงนี้ออกนะฮะ ไปสำรวจต่อข้างในนี้เอ้ยทองนี่หว่าด้านบนอ่ะ เฮ้ยแล้วก็มีเป็นไอ้ rose gold นะฮะเป็นแร่คล้ายๆทองนะฮะมันเหมือนทองมากแต่มันเป็นสีส้มๆกว่า ขุดมาเลยเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้นี่มันแร่ lapis นี่หว่าเอ้ยเอาเก็บมาก่อนแล้วกันนะเผื่อต้องใช้ เก็บมา แล้วก็ตรงนี้ถ่าน โอ้โหเวลผม21แล้วอะเวลขึ้นเยอะมาก ตรงนี้เป็นลาวาฮะลาวานี่ผมจะปิดก่อนแล้วกันแต่ว่าผมจะใช้บล็อกอื่นปิดนะฮะ มีบล็อกอะไรปิดบ้างปะเนี่ย gravel แล้วกันนะ gravel คือมันไม่จำเป็นอะปิดไปเลย <laughs> โอเควาง gravel ไปฮะ อยากหา diamond นะถ้าเกิดผมเจอนี่ผมจะแบบดีมากอะ diamond อะ ช่วง EP 2เนี่ย โอเคนั้นก็ขอขุดลงไปเลยแล้วกันนะขุดไปดูแล้วกันเผื่อจะเจอบ้างแหละเพราะว่าในเวอร์ชัน 1.7.10 นี่มันก็หา diamond ง่ายอยู่แล้วมั้งนะ มันเกิดแบบไม่ค่อยลึกมากอะ diamond เอ้ยเจอ redstone แล้วว่ะตรงนี้น่าจะมีพวก diamond หรือเปล่ามีเหล็กกับ lapis เปล่าโอเคนะก็ขอทุบก่อนอุ้ยมืด <laughs> มืดตึบเลยก่อนนะปักไฟก่อน โอเคฮะมา ผมไม่อยาก vein miner ผมกลัวตกลาวาตาย โอเคตรงนี้ทำเป็นทางก่อนแล้วก็เหล็กนี่ เก็บมาฮะ redstone นี่จำเป็นหรือเปล่าเก็บมาก่อนแล้วกันนะ เผื่อจำเป็นนะเผื่อมันต้องใช้ craft อะไรต่างๆนานาใน modpack โอเคเดี๋ยวทำเป็นทางออกก่อนแล้วกัน เหมือนจะมีชั้นไปอีกนะเนี่ยตรงนี้ โอเค vein miner เลยแล้วก็เก็บมา โอเคตรงนี้ฮะปักไฟไป เอาทางตันนี่หว่าโถเว้ยนึกว่าจะเป็นทางไป โอเคขุด redstone ไม่หมดเลยนี่เก็บมาฮะ ต้องหาทางไปอีกอะตรงนี้มันตันแล้วอะ มีทางอีกปะเนี่ย โอเคถ่านหินเก็บมาก่อน ชึบไปฮะ ต้องหาทางลงไปอีกอะ มันต้องมีทางลงสักที่หนึ่งฮะ โอเคถ่านหิน โหเวลนี่แบบขึ้นไว <laughs> 23ละไวมากๆโอเคนั้นก็ขึ้นก่อนแล้วกันนะหาทางอื่นแล้วกัน มันต้องมีทางอื่นสิผมจำไม่ผิดนะตรงนี้มันขึ้นบนอ่ะเราจะลงล่างอ่ะนะฮะ เฮ้ยนี่ไงตรงนี้มันมืดอยู่มันต้องมีทางไปเอ้ยมีทางแยกว่ะตรงนี้ โอเคเดี๋ยวปักไฟก่อนโอ้โหมีน้ำ โถเว้ยสุดเซ็งนะมีน้ำแต่ผมขี้เกียจไปปิดไงมันเดินช้ามาก มันเสียเวลาโอเคขุดตรงนี้ปาบก็ให้มืดเลยฮะ ต้องปักไฟก่อนเดี๋ยว <laughs> monster แปลกๆมันเกิดนะ monster แปลกๆใน DYRPG มันตีแบบมันตีไกลมากแล้วก็ตีเจาะเกาะนะฮะ อันนี้เอ้ยโอ้ยมีทางลงไปแบบอุ้ยลงไปเลยแล้วกัน <laughs> แม่งลงแบบนี้คือมันอันตรายมากเลยนะ ผมกลัว creeper อะ creeper มันจะระเบิดทีเดียวผมตายหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดโดนแบบจังๆนะฮะ โอเคปักไฟก่อน เอ้ยซอมบี้อยู่ไหนเดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวขอขุดนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีเป็นเหล็กอยู่เยอะแล้วก็ลาวาโอ้โหแม่ง ผมไม่กล้า vein miner เลยมันถ้าเกิด vein มันจะตกหรือเปล่าเนี่ย แม่งเอ้ยลองดิลองดิลองดิตกปะไม่ตกนะโอเคเก็บมาเลย แล้วก็มาทางนี้ต่อแล้วกัน มันดูแบบ น่าหวาดเสียวมาก แถวนี้แต่ขอ craft เป็นนี่ก่อนโต๊ะ craft ก่อน เพราะว่า pickaxe ผมใกล้พังนะ vein miner บ่อยมันเจ๊งไวมาก เก็บไม้มาแล้วก็วางเลยฮะ ทำเป็นไม้กระติกก่อนแล้วกัน craft ไป แล้วก็ต้องรีบต้องรีบ craft เดี๋ยว monster มาเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งมานะ ขอ craft อันนี้ก่อน pickaxe ก่อนเอามาชึบเรียบร้อยฮะ ไปนี่ไงมา <laughs> ซอมบี้มึงมาแล้ว มาดินาย ตีฮะตีไปเรียบร้อยตาย ผมชอบเวอร์ชันเก่าๆเพราะว่ามันตีรัวๆได้นี่แหละแล้วมันลื่นมากครับเวอร์ชันนี้โคตรลื่น เฮ้ยเอาเฮ้ยมันตกมานี่หว่า มาสิเฮ้ยมันตกมาด้านบน โหตกมาตั้ง3ตัวแล้วฮะตรงนี้แต่ก็ไหวอยู่นะซอมบี้ธรรมดา หลังเข้าปะไม่เข้านะ ขุดก่อนฮะอุ้ยเหล็กตรงนี้เยอะว่ะ vein miner เลยฮะ แล้วก็ต้องต่อตัวขึ้นเดี๋ยว <laughs> creeper มาเฮ้ยเร็วเดี๋ยวมันโดดลงมาจากด้านบนหัว อันนี้ฮะ ต่อไปเลยฮึบชิบชิบไปฮะไปต่อไปต่อ อันนี้มี lapis อยู่ด้านล่างยังก่อนฮะ ยังไม่เอาโอ้โหเหล็กนี่เยอะมากเลยอะ โอเคนี่ไงเจอแล้วฮะเป็น rose gold กับทองด้วยแล้วก็ทำการขุดมาก่อนเลยแล้วกันกลัวแม่งลาวาย้อยมาจังเลยเนี่ยอย่าย้อยนะไม่ลาวาอุ้ยน่าจะ spin แต่ขอขุด rose gold ก่อนเอ้ยเอ้ยเจอ diamond โอ้ นี่แหละที่ต้องการ โถ่เว้ยแม่งเจอแบบฟุกๆอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเราขอทำการขุดดูก่อนว่ามันจะมีลาวามันย้อย หรือเปล่า ผมกลัวแบบ diamond มันเป็นหลอมละลายกับลาวานะมันมีลาวาอยู่แถวนี้ไง ขอขุดแป๊บหนึ่งนะมันมีกี่บล็อกเนี่ย ตื่นเต้นว่ะ เจอแบบบังเอิญมากอะโคตรดวงดีเลยเอาพังอีกแล้ว โอเคขุดไปฮะ มีกี่บล็อกกันเอ่ยนาย โอเคฮะอย่ามีลาวามานะ ลาวามีป่ะตรงนี้เฮ้ยมีเป็น rose gold หรือเปล่า ด้านล่าง มีแค่นี้เองเหรอ ประมาณสัก4บล็อกป่ะเนี่ยโอเคทุบมาเลยฮะ แล้วก็ rose gold ด้วยอ่ะ1บล็อกเอง rose gold อะไรวะเนี่ยเกิดแปลกๆเฮ้ย4จริงด้วยฮะ โอเคก็ถือว่าได้อยู่อะได้ diamond แล้วคลิปนี้ได้มา4เม็ด สุดยอดไปเลยนี่ลาวาปิดไหม <laughs> ปิดไปก่อนฮะแล้วก็ไอ้ทางขึ้นเดี๋ยวทำทางขึ้นก่อนปิดรูไว้ด้วย ไปฮะเดี๋ยวไปหาต่อแล้วกันนะมันต้องมีอีกดิ diamond อะตรงชั้นเนี้ยแล้วก็เหล็กเอามาก่อนแล้วกัน vein miner เลยฮะ แล้วก็เก็บมาเก็บบล็อกมาไป หาต่อ มีอะไรอีกหรือเปล่าตรงนี้มีแต่เหล็กนะฮะเหล็กเยอะแบบสุดๆจุดไม่อยู่เลยโอเคเก็บมา แล้วก็ lapis ต่อ lapis เอาเลยฮะ ตอนขากลับนี่ต้องเอาละผุบมาหมดเลย <laughs> โคตรสะดวกสบายไอ้ vein miner อะ แต่ว่าไอ้ vein miner นี่มันไม่สามารถขุดไอ้ <laughs> บล็อกจาก mod ได้นะ ขุดแค่แบบบล็อกจาก Minecraft อะ แล้วก็อันนี้ มันมีน้ำอะต้องปิดน้ำก่อนโคตรเกลียดน้ำเลย น้ำมันช้า โอเคโอ้ยโอ้ เจออีกแล้วแล้วก็ rose gold ด้วย โอเคฮะมีเสียงซอมบี้ด้วยโอเคขุดมาก่อนเก็บมากี่อันผมว่า2วะ <laughs> นั่นไง2บล็อกจริงด้วยโถ่เว้ย โอเค rose gold นี่จำเป็นมากๆเลยมันเป็น mod มันเป็นแบบบล็อกใน mod ของ Come Alive นะฮะ นี่ขุดมาเก็บเก็บเก็บเหล็ก ไปต่อฮะ มีชั้นบนด้วยตรงนี้เอาไปวางอะไรเนี่ย วางมั่วตัวเลย <laughs> กดมั่วตัว มีเป็นลาวาตรงนี้ เรายังก่อนแล้วกันนะ ขอสำรวจแถวนี้ก่อนแล้วกัน ว่ามีอะไรกันบ้างนะแถวนี้ลาวาด้านล่าง ตรงนี้อะ ปักไฟเลยฮะ มีเหล็กตรงนี้ด้วย แล้วก็เหมือนจะมีอะไรเดี๋ยวก่อนนะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรแป๊บหนึ่ง เฮ้ยไอ้มันตัวจาก mod ของ DYRPG นี่หว่ามันตีแรงมากฮะต้องระวังเดี๋ยวก่อนนะมันมาปะ เฮ้ยมันไม่มานี่หว่านี่ไงมันอยู่ตรงนี้ มันคือตัวอะไรอะเดี๋ยวก่อนนะ มันคืออะไรสักอย่างหนึ่ง ชื่อมันอ่านยากมากฮะ นี่ทุบเลย ทุบเลยเฮ้ยมัน drop เป็น diamond เฮ้ยดีว่ะ เฮ้ยเนี่ยมัน drop เป็น diamond โอ้โหได้มา7เม็ดแล้วสวยสวยเพื่อน มีอีกปะเนี่ยพวกนายอ่ะเกิดมาดิ <laughs> เกิดมาอีกสินะฮะอยากเจออีกอ่ะ เพราะว่านาย drop ของดีมากๆฮะเพิ่งมีชั้นลงไปอีกว่ะตรงนี้ แต่ว่าน่าจะอันตรายอยู่เหมือนกันนะฮะตรงนี้เพราะว่ามันมี น้ำอยู่ <laughs> ตกลงไปชั้นล่างสุด เฮ้ยทองเนี่ยตรงนี้ เฮ้ยปักไฟไปปักในน้ำทำไมเรา ขอขุดก่อนอย่าตกลงไปนะ มันกลัวมันจะมีหลุมอ่ะ มีประสบการณ์อยู่มันขุดแบบนี้แล้วก็ตกลงไปนะฮะ จากเวอร์ชันใหม่ๆโอเคปิดไปเลยฮะหลุมตรงนี้ แล้วก็นี่มัน Rose Gold เย้ มาเลย มีทางแยกเยอะมาก ทางแยกมันอย่างเยอะเลยถ้ำนี้ ตรงนี้มี monster แปลกๆปะเนี่ยแม่งก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะ โอ้ยเอ้ยนี่มันแร่นี่นี่หว่า แร่เลียวไม้ แร่จาก mod ของ DYRPG นี่มันดีมากๆเลยฮะมันแบบมันจะป้องกันได้ดีมากอะ่ะก็คือไอ้ค่าความคงทนมันจะทนแบบสุดๆหยุดไม่อยู่นะฮะ แต่ว่าเหมือนจะมีตัวอะไรมา มาดิเมื่อกี้ <laughs> ผมไปมองตัวอะไรไม่รู้อ่ะนะฮะ ไปมองตัว spider ที่มัน warp ได้เหรอมันคือตัวอะไรอ่ะ เมื่อกี้เนี้ย มันเป็นแมงมุม Enderman เหรอ โอเคเดี๋ยวขุดไอ้เลียวไม้ก่อน ขุดมาก่อนแล้วกัน เก็บมาเก็บมาโอเคมันน้อยอ่ะ มันต้องมีอีกสิตรงนี้ จะต้องหาต่อฮะ ตรงนี้นี่ไงอุ้ยอุ้ยมีแร่สีเขียวด้วยว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เอาผมไปกดอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนเอาผมกดอะไรไม่รู้โอเคฮะต้องกดปุ่มกลับ <laughs> มันค้างเลย โอเคขุดอันนี้มาเดี๋ยวไหมแล้วก็นี่คืออะไรอ่ะแอมมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเฮ้ยทำไมมันขุดนานจังเลยอ่ะ ลองขุดดิ เอามัน มันแตกมาเลยอ๋อมันต้องใช้เป็นที่ขุด diamond เหรอ โอ้ไม่โคตรเสียดายเลยว่ะผมว่าต้องหายากแน่ๆเลยเนี่ย โอ้เว้ยผมไปขุด เสียดายอ่ะเดี๋ยวค่อยนี่ก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาขุดใหม่ฮะ โถเว้ยโคตรเสียดายมากๆเลยฮะไปขุดแม่งสะพังเลย แม่สุดเซ็ง โอเคเดี๋ยวไปหาต่ออีกแล้วกันตรงนี้ลาวากับ redstone lapis นี่ไม่เอาแล้วฮะแต่ของเยอะแต่ของเต็มเฮ้ยมัน rose gold หรือเปล่าด้านบน ตรงนี้มันจะมีแมงมุมมันนั่นอยู่อ่ะ มีปักไฟก่อนโอ้ยนี่ไงเรียวไม้อีกแล้วตรงนี้ โอเคต้องรีบขุดฮะ ต้องรีบขุดเลย กี่บล็อก <laughs> 2บล็อกเองเหรอมันหายากมาก ตรงนี้มีชั้นลงไปอีกฮะนี่ปักไฟเลยแล้วก็มีเป็นพวกอันนี้เหล็ก ตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรฮะมีแต่พวก redstone กับเหล็กเนี่ย เราไม่เอาแล้วฮะ โอเคขึ้นไปเลย <laughs> ขึ้นไปก่อน แถวนี้อะ แถวนี้ก็มาแล้วแต่ว่ามีชั้นตรงนั้นอีกอะชั้นล่างแต่ว่ายังก่อนแล้วกันนะผมขี้เกียจแล้วอะตอนนี้ แต่ขอขุด rose gold ก่อนโอเคบล็อกเดียวเก่าวะ ผมว่ากลับดีกว่าวะกลับไปด้านบนดีกว่า เดี๋ยวทำทางขึ้นก่อนตรงนี้ โอเคขึ้นไปฮึบเอาไป กดปิดทำไมเนี่ยเฮ้ยเสียง skeleton เดี๋ยวก่อน มาสิ skeleton จะเอาหรือเปล่า ขอทุบนี่ก่อน มาอยู่ไหน skeleton อ่ะ เอ้ยอยู่นี่นี่หว่าหวัดดีนายนี่ตบเลยตบเลยมาสิมาสิตบตายโอ้โหสองที่ตายเหรอ มันโคตรแรงดาบ แล้วก็ rose gold ตัวนี้ฮะเก็บมาเลย1บล็อกอีกแล้วฮะน้อยมากๆเก็บเวลแล้วก็ขึ้นไปเลยฮะที่เดิมตรงทางเดิมให้โดดขึ้นสิ โดดไปนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้ กลับมาชั้นบนแล้ว ผมว่ากลับดีกว่าตอนนี้เพราะว่าผมก็ได้ของมาเยอะแล้วนะได้ทรัพยากรมาเยอะแล้ว เดี๋ยวหาที่ <laughs> หาทางกลับก่อน ทางนี้ผมมาจากทางไหนเนี่ยอ๋อโอเคจำได้แล้วต้องขึ้นทางตรงนี้ฮะต้องขึ้นตรงนี้ขึ้นไปขึ้นไปเอาน้ำปะโถ แล้วก็ขึ้นรูนี้ ต่อตัวขึ้นแล้วกันง่ายดีฮะ ขึ้นไปติดอะไรอะติดหัวหรือเปล่า มันก็ไม่ติดนี่หว่า โอเคขึ้นนะฮะ แล้วก็ต้องมาทางนี้เอ้ยโดด <laughs> มันไม่มีปุ่มโดดเองเหรอฮะมันต้องแบบผมแบบต้องกดเองอะ ในเวอร์ชันเนี้ย โอเคไปฮะนี่ผมจำได้ตรงนี้คือมันจะมี spawner อยู่แล้วก็ ต้องมาทางนี้เลย โอเคขึ้นไป มันจะมืดหรือเปล่าวะตอนนี้ <laughs> ในเกม ข้างนอกเนี่ยถ้าเกิดมันมืดนี่แบบโคตรอันตรายฮะ โอ้เช้าอยู่เช้าอยู่ผมว่ามันมืดไปแล้วครั้งหนึ่งวะเนี่ย <laughs> โอเคเอ้ยขึ้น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 เดี๋ยวขึ้นก่อน ขึ้นไปเลยได้เก็บกระดูกมาฮะ แล้วก็มาทางนี้ ชึบ เฮ้ยขึ้นไปสิ ข้อเสียของเวอร์ชันนี้ก็คือมันไม่มีปุ่มกระโดดเองอัตโนมัตินะฮะเราต้องกดเองเนี่ย แม่งระบบ manual ด้วยมือตัวเอง นะฮะประมาณนี้ หรือว่ามีว่าผมก็หาไม่เจอนะระบบของมันอ่ะ เอาตีไม่โดนอีกตายฮะ แต่มันก็เล่นง่ายกว่าเพราะว่ามันตีรัวๆได้ <laughs> นะฮะตบไปเรียบร้อยฮะ เก็บไปเก็บ ขอเนื้อหน่อยนะต้องการเนื้อด้วยฮะเพราะว่าเนื้อเราก็ใกล้หมดละ ไป เอาแค่นี้แหละแล้วกัน ด้านนอกนี้มีตัวอะไรหรือเปล่าเนี่ยแปลกๆเกิดปะ มันจะเกิดเฉพาะตอนกลางคืนนะพวก monster แปลกๆตอนเช้าคือยังไม่มีหรอก biome นี่คือเป็น biome ที่ติดอยู่กับ biome jungle ด้วยว่ะสุดยอดไปเลยฮะ มันน่าจะเป็น mod ของจาก biome O'Plenty ด้วยผมใส่ไปนะฮะ <laughs> แล้วก็วัวตรงนี้ตีเลยโอเคเก็บมา มันจะมีพวก Cyclops เลยนะ mod เนี้ยแต่ว่าก็ยังไม่เจอฮะ วัวด้านหน้าแล้วขอฟาร์มก่อนละกันนี่เอ้ยโอ้โดดตีติดขี้ทีเดียวตายเลยอะ โคตรแรง ทำไมดาบมันแรงจังวะ ดาบมันแรงมากเฮ้ยสวัสดีนาย villager เป็นการ์ดนะฮะออกมาข้างนอกทำไมเนี่ย แต่นั่นมันคือ dungeon มันคือ dungeon นะเป็น dungeon skeleton แต่ว่ามันโหดมากไอ้พวก skeleton นะมันสามารถกินน้ำยาเพิ่มเลือดแล้วก็แบบปายาใส่เราได้ <laughs> เหมือนเป็นแม่มดอะประมาณนั้นนะฮะ แม่งโคตรโหด โหดแบบมากๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนละกันนี่แล้วโอ้โหทำไมมีคนเข้าบ้านผมเต็มเลยวะ เดี๋ยวก่อนนะผมต้องทำให้เธอมีนี่ฮะโอเค set home ก่อน แล้วก็มันต้องเพิ่มหัวใจอีกอะแล้วก็ลองแบบลองแชทดิเฮ้ยแชทปวกว่ะ ขึ้นอยู่ ลองแชทใหม่อีกครั้งหนึ่งสิ แชทไป นะฮะขึ้นปะเอาเฮ้ยไอ้นี่มันใครเนี่ยนั่นมันชื่อใครเนี่ยแป๊บนึงนะ เฮ้ยผมไปกดกาดทำไมเนี่ยเอ้ย <laughs> แม่งกาดมันชอบเข้าบ้านไอ้พวก NPC มันชอบเข้าบ้านว่ะ โอ้แล้วมันมาบังนะโอเคเต็มแล้วนี่เป็นหัวใจทองแล้วตอนนี้ โอเคนี่กดเพิ่มอีกฮะ เราสามารถแบบมีลูกได้แต่ว่ายังก่อนแล้วกันนะผมยังไม่มีนะฮะขอแบบศึกษาระบบมันเพิ่มเติมก่อนแล้วกันเผื่อแบบเผื่อเฟลอีกนะฮะ แล้วก็เอาพวกแร่มาเผาก่อนนะจะเอาแร่ไอ้นั่นน่ะไอ้เลียวไม้อยู่ไหนวะเนี่ยแร่ก็เยอะเหลือเกินอันนี้ไม่ใช่ นี่ไง หลอมไปเลยโอ้โหแร่แม่งมีโคตรน้อยอ่ะไอ้เลียวไม้เนี่ย มีน้อยมาก แล้วก็อันนี้ rose gold ใส่ไปแล้วก็รอให้มันหลอมเสร็จนะฮะตอนนี้ ผมต้องแบบสร้างที่แบบกำบังบ้างแบบไม่ให้ไอ้พวก NPC มันเข้ามาในบ้านผมมั่วตัวฮะ แล้วก็รออันนี้ก่อนรอให้มันหลอมเสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวทำให้ชุดเกราะนะฮะขอพิมพ์ก่อน นี่ไงชุดเกราะมันสามารถทำได้แล้วก็ค่าป้องกันมันก็เยอะอยู่นะ 16.7 damage ฮะป้องกัน damage แล้วก็มีแบบค่าไอเนี้ย ความใช้งานอะไอ้ค่าเนี้ยมันสูงเกินนะมันสูงมากๆเลย mod ของ DYRPG เนี่ย เดี๋ยวรอให้มันหลอมเสร็จ <laughs> หลอมอีกนานเลยเนี่ย เอาของเก็บก่อนอันนี้เก็บไปเหล็กแล้วก็ diamond lapis ก็เก็บไปด้วยฮะได้มาเยอะมากๆแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะพวกแร่ โอเคเก็บได้มา7แล้วก็ได้มา8นี่ทำชุดเกราะได้หรือยังฮะ แต่ขอ craft ชุดเกราะก่อนแล้วกัน โอเคเฮ้ยลาก <laughs> ลากสิ โอเคพอดีเป๊ะฮะ แล้วก็ทำการใส่เลยถอดชุดเกราะนี้ออกแล้วก็ใส่ไป นี้อู้ชุดเกราะแม่งเท่ว่ะ ชุดเกราะแม่งสวยมากฮะ เนี่ยค่าป้องกันคือมันเยอะกว่านะ แล้วก็ค่าใช้งานคือเยอะกว่ามากๆฮะโคตรเยอะ โอเคครับเป็นหมวกก่อนแล้วกัน ผมว่าหมวกอะสวยนะนี่คราฟมาเลยเอาคราฟมาสิ แล้วก็ถอดหมวกนี้ออกแล้วก็ใส่หมวกนี้ไปเลยนี่ไงโอ้โหแม่งหมวกแม่งยังหล่อ ผมว่าประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้นะโอเคนั้นก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันพอชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ถ้ากันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย